สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมไมค์อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็ผมจะมาแกะกล่องเจ้ากล้อง Insta One X4 นะครับ ตัวนี้เป็นกล้อง360 องศาตัวใหม่ของผมนะครับ ที่จริงแล้วผมมีกล้อง 360 องศาอยู่แล้วนะครับ ก็คือตัวนี้ อันนี้จะเป็น One x2 มือ 2 นะครับ อันนี้ผมใช้มาประมาณ3 ปีได้นะครับ ตัวนี้ซื้อมาก็ใช้ไปหลายทริปนะครับ ก็ให้ดูจากตัว body ตัว body ก็เริ่มเหลืองแล้วนะครับ ข้างๆนะครับ แล้วก็ปุ่มตัว power เนี่ย เริ่มจะมีเหมือนมันจะใกล้จะฉีกนะครับ มันเหมือนใกล้จะฉีก แล้วก็ทีนี้ผมจะมาพูด ตอนแรกนะผมจะไม่ซื้อหรอกไอ้ One X4 เนี่ย ตอนแรกก็กะว่าจะใช้ตัว X2 เนี่ย X2 นี่ใช้จนประมาณสัก X6 เปิดตัวอย่างนี้นะครับ แต่ว่าด้วยการ เขาเรียกอะไรเนี่ย นะครับ เดี๋ยวให้ดู ตัวกล้อง One x2 เนี่ย มันเชื่อมมือถือได้นะครับ ตัวที่ผมใช้อยู่ปัจจุบันเนี่ย มันเชื่อมมือถือได้แล้วก็กดถ่ายได้นะครับ แต่คือที่ผมเจอปัญหาคือจอนะครับ ตัวจอหน้ามันสัมผัสไม่ได้นะครับ ตัวจอมันสัมผัสไม่ได้นะครับ แล้วทีนี้พอเชื่อมมือถือเนี่ย มันขึ้นว่าให้เรามากดยืนยันในการเชื่อมมือถือกับตัวกล้องนะครับ แต่ต้องมากดในหน้าจอนะครับ แล้วทีนี้มันกดสัมผัสอะไรไม่ได้เลย ผมก็เลยไปหาร้านซ่อมในกลุ่มนะครับ สรุปก็คือร้านซ่อมไม่มีเลยนะครับ อันนี้คือข้อเสียของเขาเลย ก็คือต้องส่งไปซ่อมที่ประเทศจีนอย่างเดียว จอนี่มันเป็นจอกลมๆนะครับเนี่ย จอกลมขนาดเล็กนะครับ ถ้า One X3 เนี่ยจะเริ่มจอใหญ่ขึ้นนะครับ เป็นสี่เหลี่ยม จอเริ่มใหญ่ขึ้น X4 นี่จะจอใหญ่ขึ้นไปอีกนะครับ แบตก็ใหญ่ขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็ใช้มาถือว่าคุ้มแล้วนะครับ ใช้จนจอพังคามือไปเลยนะครับวันนี้ ก็ถือว่าคุ้มนะครับ ออกทริปไปหลายทริปเหมือนกันนะครับ ผมว่าใช้ดีนะ โทนสีท้องฟ้าเลยถือว่าสวยนะครับ One x2 แต่ข้อเสียคือส่วนมากในกลุ่มเขาว่ามันจะเป็นกับตัวจอที่ชอบเสียนะครับ แต่โมเดลนี้มันก็มาประมาณ 4 ปีได้นะครับ ตัวเนี้ย One x2 นะครับ เปิดตัวมานานแล้ว แต่ใช้ดีจริงครับ ประทับใจเลย แต่เสียอย่างเดียวคือ ปัญหาเรื่องจอนะครับ จอมันเสียกันเยอะนะครับ ก็ต้องทำใจ โอเคก็เข้าเรื่องกันนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะมาแกะกล่องนะครับ One x4 นะครับ มา ชึบ โอเค มาปาดกันเลยนะครับ โอ้โห นี่ก็ห่อกันกระแทกมาอีกทีนะครับ นี่โอ้ ออกมาแล้วครับ ก็มีน้ำหนักพอสมควรนะครับตัวกล่อง โหตื่นเต้นเหมือนกันนะเนี่ย อัพมา2เจนอะ เห็นว่าถ่าย 8K ได้ 30 เฟรมนะครับ เครื่องเก่าผมนี่ ได้ 4K 50 เฟรมเอง ยังไม่ถึง 60 เฟรมด้วยซ้ำนะครับ ตัวนี้ได้ 60 เฟรมแล้วนะ นี่ออกมาแล้วครับ โอ้โห ประมาณนี้ครับ ตัวกล่อง ด้านข้างก็จะมีบอกว่าถ่ายรูป 72 ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็ Single Lens Mode เนี่ยได้ 4K 60 fps เลยนะครับ นี่ประมาณนี้ครับ 72 ล้านพิกเซล อันนี้จะเป็น Single Lens Mode ก็คือเลนส์เดียวนะครับ ก็ 4K 60 fps แล้วก็มีนี่ อันนี้ผมชอบมาก อันนี้ผมชอบจริงก็คือถ้าเป็น One X X2 เนี่ย ถ้าเป็นตัว X2 เนี่ย เราต้องซื้อตัว การ์ดเลนส์ที่เป็นพลาสติก เขาเรียกอะไร เป็นอะคริลิกนะครับ แล้วก็มันจะเป็นกาวเพื่อมาแปะนะครับ เพื่อมาแปะให้มันเป็นเหมือนเป็นการ์ดเลนส์นะครับ หรือว่าจะใส่เป็นพรีเมียมการ์ดเลนส์แต่เราจะใส่เคสแบบนี้ไม่ได้นะครับ แต่ตัวนี้คือเขาให้มาเลยนะครับ ก็คือเป็นการ์ดเลนส์อะคริลิก แบบหมุนได้นะครับ หมุนถอดได้ ไม่จำเป็นต้องติดกาวนะครับ เป็น lens guard ประมาณนี้ครับ เป็น lens guard เนาะ แล้วก็ ดำ กันน้ำ 10 เมตรนะครับ AI Power Edit ประมาณนี้ ข้างในกล่องก็จะมี กล้องแล้วก็มี Standard Lens Guard นะครับ สองฝั่งแล้วก็มี สายชาร์จ Type C to Type C แล้วก็กระเป๋าเก็บกล้อง เลนส์โค้ดอันนี้น่าจะผ้าเช็ดกล้องเนาะ แล้วก็พวกคู่มือ warranty card อะไรประมาณนี้นะครับ นี่ อันนี้คือด้านหลังนะครับ ยึดแฮนด์มอไซค์ผมก็จะเอามายึดประมาณนี้นะครับเนี่ย คล้ายๆในรูปเลย รถผมก็เป็น Naked Bike พอดีนะครับ นี่ยึดประมาณนี้นะครับ นี่ครับ 8K อันนี้ 8K 8K แล้วก็ Shot First Frame Later ก็คือเราเลือกหมุนได้นะครับ อันนี้ผมใช้ประจำโหมดนี้นะครับ อันที่2ผมใช้ประจำเวลาติดใส่ตรงแฮนด์รถนะครับ แล้วก็ Invincible ก็คือตัดไม้เซลฟี่นะครับ ประมาณนี้ ก็คือเขาจะลบไม้ออกได้ ตามสไตล์กล้อง 360 องศา Activate HDR อ๋อมี HDR วิดีโอด้วยนะครับ ก็คือทำให้ภาพนี้ไม่มืดจนเกินไปเนาะ สว่างขึ้น แล้วก็กันสั่นแบบ Horizon Lock 360 องศาประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันต่อนะครับ โอเค ออกมาแล้วครับ ก็ดูดีใช้ได้เลยนะครับ ล่าสุดเห็นมี X กับ BMW ด้วยนะครับ ก็ตัวนั้นก็สวยไปอีกแบบเนาะ แต่ผมว่าตัวธรรมดาก็สวยแล้ว ประมาณนี้นะครับ รู้สึกว่าจะมีเคสด้วย ออกมาแล้วครับ กล้องใหม่ โอ้โห เกิน สวยครับ ให้ดูก่อน มาอย่างนี้เลยครับ นี่ จับไป ประมาณนี้นะครับ ก็จะมากับ ข้างๆนั่นเป็นคู่มือกับพวกอุปกรณ์ที่แถมมานะครับ ยกขึ้นมา อู้ หนักเอาเรื่องเลยนะเนี่ย โอเค นี่ก็เอาออกมา อันนี้เป็นกระเป๋า เอาไว้เก็บตัวกล้อง แล้วก็เป็น คู่มือไหมเนี่ย หรือว่าสายชาร์จ อันนี้เป็นคู่มือนะครับ คู่มือแล้วก็ใบรับประกันหรือเปล่า อ๋อ นี่เป็นตัว เลนการ์ด เป็นเลนการ์ดที่แถมมา ไม่ใช่พรีเมียมเลนการ์ดที่เป็นกระจกนะครับ ตัวนี้เป็นอะคริลิกเนาะ ครับ ก็เวลาใส่เข้าไปนะครับ เราก็ต้องไปตั้งค่าในตัวแอปกล้องว่าเรากำลังใส่ตัวเลนการ์ดอยู่นะครับ เพื่อที่ให้มันตัดขอบได้เนียนๆนะครับ ดูสัมผัสครับ ประมาณนี้เลย เป็นสีดำด้านนะครับ ตัวกล้องเนี่ย เป็นสีดำด้านนะครับ โอ้ผมว่ามีน้ำหนักกว่าตัว X2 อีกนะ X2 ใส่เคสยัง โอ้โห เท่ากับ X2 ใส่เคสเลยอะน้ำหนัก โห ถ้า X4 ใส่เคสเข้าไปนี่ยิ่งสุดเลยนะเนี่ย น้ำหนักนะ หมายถึงเรื่องน้ำหนักครับอันนี้ แบตเตอรี่อยู่ฝั่งนี้นะครับ แบตก็ประมาณ ความจุแบต 2,290 มิลลิแอมป์นะครับ โอ้ ตัวสปริง ตัวห้องแบตนี่ก็ทำมาดีขึ้นนะ สำหรับผมนะเนี่ย นี่ โอ้ ก็ใส่แน่นสนิทดีนะครับ แปลกเลยเมื่อกี้ ได้ให้ดูนะครับ นี่ออกมาแล้ว เวลาใส่กลับก็บีบเข้าไป โอ้โห แน่นดีนะครับแบบนี้ แล้วก็อันนี้ผมชอบมากก็คือตัว ช่อง USB เอาไว้ชาร์จแบตเนาะ ถ้าเป็น One x2 เนี่ยมันจะเป็นเหมือนมีสาย ตัวฝาจะเป็นสายยึดไว้นะครับ แล้วมันจะถอดออกแบบ ห้อยตรงเต่งเลยอะ เนี่ยอย่างนี้นะครับ เนี่ยมันจะเป็นสายห้อยอยู่อย่างนี้นะครับ บางทีก็ มีตกบ้างนะครับ เกือบหายนะครับ ผมว่าแบบนี้สวย แบบนี้ ฝาแบบเปิดปิดแล้วมันค้างอยู่อย่างนี้นะครับ แบบนี้เลยนะครับ หรือว่าเราจะถอดออกแล้วก็ใส่เป็นอะแดปเตอร์ก็ได้นะครับ พวกอะแดปเตอร์แท้เนาะ อันนี้ก็ มีลูกยางกันน้ำนะครับ แล้วก็มีสีบอกนะครับ ตรงฝาเนี่ย ถ้าเราใส่ไม่ลงล็อกเนี่ย มันจะเป็นสีส้มเนาะ อันนี้ก็เป็นช่องลำโพงนะครับ ซ้ายขวา ช่องลำโพง อันนี้ปุ่ม power เปิดปิดนะครับ โอ้ หน้าจอชอบเลยนะ ใหญ่ ใหญ่มาก จอแบบต่างจาก X2 ที่เคยใช้มามากเลยนะครับ จอแบบ ใหญ่จริงครับดู ต่างกันเลย เรื่องน้ำหนักคือพอๆกับ X2 ใส่เคสเลยครับตอนเนี้ย หนักเอาเรื่องเลย หมดแล้วเนาะ นี่เดี๋ยวมาดูในกระเป๋าดูว่ามีอะไร โอ้ อยู่ในกระเป๋านะครับของ ก็จะเป็นเคสนะครับ เคสกันรอยด้านหน้า ตรงนี้นะครับ มันจะเป็นเคสกันรอยนะครับตัวนี้ ใส่ด้านหน้านะครับ แล้วก็มาใส่อย่างนี้นะครับ โอ้โห จ้าบเลยครับ มันเอาไว้ใส่อะไรอะตัดลมอะผมก็ไม่มั่นใจนะ น่าจะกันรอยเฉยๆนะครับ ประมาณนี้ กันรอยเวลาเราแบบขี่แล้วไปเจอพวกแมลงหรือว่าเศษหินเวลาเราขี่ลุยนะครับ มันก็จะกัน ตัวนี้ก็ใส่เป็นเลนการ์ดที่เขาแถมมาให้ เดี๋ยวมาลองใส่เลนการ์ด โอ้โห เลนใส่กิ๊กเลย อู้สวยนะ หน้าจอน่าจะยังไม่แกะฟิล์มนะ เดี๋ยวผมจะซื้อฟิล์มกระจกมาติดก่อนแล้วค่อยแกะออกนะครับอันนี้ เดี๋ยวใส่ไว้งี้ก่อนเนาะ ตัวฟิล์มนะครับ ฟิล์มตัวหน้าจอ ใส่กันรอยไว้ก่อน อันนี้ก็เป็นสติกเกอร์แบตเตอรี่ก็ดึงออก โอเค ประมาณนี้ครับตัวเครื่อง ต่อไปก็ใส่เป็นเลนการ์ดที่แถมมานะครับ จริงๆถ้าไม่ใส่ก็ ผมว่าเรื่องคุณภาพมันจะดีกว่านะ มันก็จะได้ตามเลนเห็นเลยนะครับ ประมาณนั้น เพราะว่าตัว X2 เนี่ยผมไม่ได้ใส่เลนการ์ดอะไรเลย แต่ข้อเสียคือเวลามันตกหล่น หรือว่าแบบเจอแมลงกระแทกเงี้ย เวลาเราขี่รถนะครับ อันนี้ผมติดตรงแฮนด์เนาะ ถ้า พี่ๆน้องๆที่ติดตามผมจะรู้เนาะว่าผมติดตรงแฮนด์09 อะไรเงี้ยนะครับ แมงมันมาชนก็จะมีรอยนะครับ เห็นไหม ก็มีรอยบ้างนะ เลนด้านหน้านะครับ ฝั่งที่หันไปทางหน้ารถนะครับ อันนี้ก็จะมีรอยบ้าง ฝั่งที่หันเข้าตัวนี่มันไม่ค่อยมีรอยเท่าไหร่นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลองมาใส่ตัวเลนการ์ดนะครับ โห ก็ถือว่าใสอยู่นะ นี่นะครับ อันนี้ก็คือเลนการ์ด โอเค อันนี้เดี๋ยวใส่ลองดูก่อนนะครับ ปุ๊บ วางเข้าไป แล้วก็หมุน นะ หาล็อกก่อนนะครับ นี่ครับ เวลาหมุน มีเสียงกึบนิดนึงนะครับ ประมาณนี้ เสร็จแล้วครับ อันที่สอง ผมว่ามันโอเคเลยนะ เราแทบไม่ต้องไปซื้อตัว เลนการ์ดเพิ่มนะครับ ก็คือเอาของแท้เนี่ยมาใส่ที่มันแถมมาเนี่ย จืบ โอเค เสร็จแล้วครับ หน้าหลัง โอ้โห สวยงามครับ เดี๋ยวมาลองเปิดตัวเครื่องกันนะครับ เหมือนเสียงจะเบากว่าตัว X2 นะ เวลาเปิดเครื่อง เฮ้ย มีสีเหลืองกระพริบด้วยนะครับ ก็คือ เปิดใช้งานครั้งแรก อันนี้ก็ตั้งค่า เป็นภาษา เป็นไทยแล้วกันเนาะ นี่ผมตั้งเป็นภาษาอังกฤษนะครับ Wi-Fi โอเค ต้องเอามือถือมาลองเชื่อมดูก่อนนะครับ โอเค ตัวกล้องก็ขึ้นให้เปิดแอปนะครับ มอเตอร์ไซค์ เชื่อมต่อ อันนี้ X2 ที่ผมใช้มา 3 ปีตัวเนี้ย เราจะมาเชื่อม X4 ตัวใหม่แล้วนะครับ อันนี้เชื่อมต่อ X4 กับตัวโทรศัพท์แล้วนะครับ ตอนนี้ไม่มี memory นะ อันนี้จะเอา memory X2 เนี่ยมาใส่ X4 นะครับ ไม่รู้ว่าตัวไฟล์ วิดีโอที่ถ่ายใน X2 จะเอามาใส่ได้ไหม จะได้ reframe จากตัว X4 เข้ามาในตัวโทรศัพท์เลยนะครับ เดี๋ยวจะถอดเมมจากตัวนี้ก่อนนะครับ โอเค ตรงนี้จะเป็นช่องใส่ memory นะครับ จะอยู่ข้างแบตเตอรี่เหมือนกับตัว X2 นะครับ ตำแหน่งเดียวกันเลยนะเนี่ย โอเค ก็ตรงล็อกนะครับ rain guard ก็คือ mark จะอยู่ตรงประมาณรูลำโพงนะครับ ใส่ให้ตรงเนาะ เรียบร้อย จึ๊บ โอ้โห โหมดให้เล่นเยอะมากนะครับ Standard Rain Guard นี่ อันนี้เราใส่ Standard Rain Guard นะครับ เรียบร้อย ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการแกะกล่องนะครับ แล้วก็มาลองประกอบลองเล่นดูนิดหน่อยนะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นกล้อง 360 องศาตัวใหม่ของผมนะครับ ตัวเดิมจะเป็นตัวนี้เป็น One x2 นะครับ อัพมาอีก 2 เจนเป็น One x4 นะครับ มี rain guard ด้วยนะครับ อันนี้ผมชอบมาก มี rain guard แถมมานะครับ แล้วก็มีเคส ก็ถือว่าพัฒนามาพอสมควรนะครับ จอก็ใหญ่ขึ้นนะครับ แบตก็ใหญ่ น้ำหนักก็หนักขึ้นด้วยนะครับ แต่ถือว่าถูกใจผมนะอันนี้ ถือว่าคุ้มนะสำหรับผม ก็มาเพิ่มอีกตัวแล้วกล้องใหม่ภายในปีนี้นะครับ เป็นกล้องต้องบอกว่าเป็นซื้อเพิ่มเลยดีกว่าเนาะไม่ใช่กล้องใหม่อย่างเดียวเป็นการซื้อเพิ่ม ตัวเก่ามันยังใช้ได้แหละ แต่จอมันกดไม่ได้เฉยๆนะครับ แต่มันไม่มีร้านซ่อมสรุปก็คือปีนี้ผมก็มีเพิ่มเป็น One x4 นะครับ แล้วก็ Action 5 Pro เพิ่มมา 2 ตัวนะครับ ติดหมวกติดรถนะครับ